หลบไป ทำไมฉันต้องหลบนี่มันทางเท้านะไม่ใช่ถนน
กล้าทำให้บิ๊กวอลแวร์โมโหเหรอฮะ เฮ้ย หลบไป หลบดิหูหนวกเหรอ
ทำไมฉันต้องหลบนี่มันทางเท้านะไม่ใช่ถนน เดี๋ยวฉันจะแจ้งจราจร
หัวหมอเหรอ
มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยไป
อ้ายคนจนจำต้องทนปะรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม
กล้าทำให้บิ๊กวอลแวร์โมโหเหรอฮะ เฮ้ย
คุณ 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 ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคุณ คุณ คุณ คุณตื่นสิ เฮ้ยทำไงดีเนี่ย โอ๊ย นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย เป็นเพราะนายแท้ๆเลย ฉันเลยไปสัมภาษณ์งานรอบเช้าไม่ทัน ต้องมารอรอบบ่ายอีก โอ๊ย แล้วนี่จำอะไรได้บ้างไหมเนี่ย โถ่ ความจำเสื่อมจริงเหรอเนี่ย โอ้ยทำไมต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยฉัน
คุณ
ฮะ อะไร นึกอะไรออกแล้วเหรอ
คือผม อยากไปห้องน้ำครับ
โอ้ย นึกว่าจำอะไรได้แล้ว แล้วคุณจะมาบอกฉันทำไม อยากเข้าห้องน้ำก็ไปสิ
ก็ คุณช่วยพาผมไปหน่อยสิ
จะบ้าเหรอจะให้ฉันพาไปห้องน้ำชายเนี่ยนะ ไปเองเลยไป เอาไปสิ
งั้นคุณอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวผมรีบกลับมา
รู้แล้วรีบไปสิไป
ใหญ่ต้นข้าวนี่
ใครเหรอคะคุณแม่
แฟนเก่าปีเตอร์ที่แม่เขี่ยมันออกจากบ้านน่ะสิ สงสัยจะต้องเข้าไปทักทายสักหน่อยแล้ว อุ๊ยตายจริง นึกว่าใครที่แท้ ก็หนูต้นข้าวสะใภ้เก่าของฉันนี่เอง
คุณแม่
แล้วไปไงมาไงถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
เอ๊ะ หนูว่าเขาจะมาสัมภาษณ์งานค่ะคุณแม่
ฮะสัมภาษณ์งานเหรอ <laughs> โถไม่ต้องเสียเวลาสัมภาษณ์หรอกเพราะยังไงเธอก็ไม่มีวันได้งานนี้
ทำไมล่ะคะ ยังมีสัมภาษณ์รอบบ่ายอีกนี่คะ หนูอาจจะผ่านก็ได้
ไม่มีวันเพราะฉัน เป็นผู้จัดการสาขานี้ แล้วฉันก็จะรับหนูหยกสะใภ้คนใหม่ของฉันให้มาทำงานตำแหน่งนี้
ขอบคุณมากๆนะคะคุณแม่ หนูนี่โชคดีจริงๆค่ะที่ได้เป็นสะใภ้ของคุณแม่
แหม แม่ต่างหากที่โชคดีที่ได้หนูมาเป็นสะใภ้
เสียใจด้วยนะ ที่เธอต้องเสียผู้ชายดีๆอย่างพี่ปีเตอร์ไป
จ้า ไม่มีใครดีเท่าพี่ปีเตอร์ของเธอแล้วจ้า
รู้ก็ดี เธอเองก็ลดสเปคลงหน่อยนะ เพราะชาตินี้ผู้หญิงแบบเธอ คงจะหาผู้ชายดีๆแบบพี่ปีเตอร์ไม่ได้อีกแล้วแหละ
หืมพูดถูกใจแม่จริงๆเลยลูก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณแม่
หัวเราะอะไรของเธอ
เอ้า ก็มันตลกนี่คะ ที่คิดว่าคนแบบหนูจะต้องลดสเปค จะบอกอะไรให้นะคะ หนู มีแฟนใหม่แล้วค่ะ ทั้งรวยกว่า แล้วก็ดูดีกว่าลูกคุณแม่หลายเท่า และที่สำคัญนะคะ ไม่มีแม่สามีคอยกดขี่ด้วย
ยายต้นข้าว
คุณแม่คะ อย่าไปฟังเลยค่ะ ยายนี่จะพูดอะไรก็ได้ ไอ้ที่พูดมาเรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
จริงด้วย ไหนล่ะแฟนเธออยู่ไหน
เขาก็มีงานมีการมีธุรกิจที่ต้องดูแลนะคะ ไม่ได้ว่างเหมือนคนแถวนี้ซะหน่อย
ดี งั้นบ่ายนี้ เธอก็พาแฟนมาอวดหน่อยก็แล้วกัน ฉันอยากจะรู้นักว่าจะวิเศษเหมือนอย่างที่เธอพูดไหม
แต่ว่า
พามาให้ได้นะ ทำไมอย่างนั้น ก็ไม่ต้องโผล่หน้ามาสัมภาษณ์รอบบ่ายหรอก
ได้ เธอรอดูได้เลย
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่
ไปลูก
โอ๊ย ทำไมปากพ่อยแบบนี้นะฉัน โอ๊ย มาได้สักทีนะ นึกว่าไหลลงชักโครกไปแล้ว
ขอโทษครับ เออคุณ ผมมีอะไรจะบอก
ฮะ อะไรจำอะไรได้เหรอ
เปล่า ผมแค่จะบอกว่า ผมหิว
โอ๊ยนี่ฉันต้องมารับผิดชอบชีวิตนายจริงๆเหรอเนี่ย
ฮะ แฟน
ก็แค่แฟนหลอกๆนะ ยังไงฉันก็ต้องดูแลคุณจนกว่าคุณจะจำได้ หรือจนกว่าจะมีคนมาตามหาคุณใช่ไหมล่ะ ระหว่างนี้คุณก็แค่ตอบคนอื่นว่าคุณเป็นแฟนฉันก็เท่านั้นเอง ชื่อเสียงฉันจะได้ไม่เสียหายด้วย จริงไหม
อืม ก็จริงของคุณ
อ้าว เจอกันอีกแล้ว โลกกลมจังเลยเนาะ แล้วนี่อย่าบอกนะว่าผู้ชายคนนี้คือแฟนใหม่เธอ
ใช่จ้ะ นี่แหละ แฟนฉัน เห็นแบบนี้เนี่ย เขารวยมากเลยนะ รู้จักไหมผ้าขี้ริ้วห่อทองน่ะ
เออ เออใช่ครับใช่ใช่ใช่
เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้นี่ อุ๊ย
ขอโทษครับ
หืม เดินยังไงทางตั้งกว้างยังจะมาชนฉันอีก
นี่แกเป็นใครเนี่ย ฉันไม่เห็นคุ้นหน้า
เออคือผม
หรือว่า มันจะเข้ามาขโมยของคะคุณแม่
ออกไปจากโรงแรมฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่ฉันจะเรียกรปภ.มาไล่
เออครับครับไปแล้วครับ
ใช่แล้วคนที่เดินชนหนูนั่นแหละลูกแม่จำได้
โถ นี่หาแฟนไม่ได้ จนต้องจ้างมิจฉาชีพมาตบตาคนอื่นเลยเหรอ
นี่ถ้าเธอยังมียางอายอยู่บ้าง ก็รีบออกไปซะอย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำ
ไปเถอะคุณ
โอ้
เฮ้ย คุณ เป็นอะไร คุณ คุณ เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวที่เหลือ ผมจัดการเอง ผมขอยืมโทรศัพท์หน่อยสิ คุณพ่อครับ ผู้จัดการสาขาใหม่ ที่คุณพ่อส่งผมมาดูแล ผมขอไล่เขาออกนะครับ ทำไมน่ะเหรอครับ เพราะเขาใช้อำนาจโดยมิชอบ ใช้เส้นสาย รับคนของตัวเองเข้าทำงาน และปฏิเสธคนที่มีความสามารถนะสิครับ ฝากจัดการด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไล่ออก นี่อย่าบอกนะว่า คุณคือ
ใช่ครับ ผมประเวศ ลูกชายของดร.ดนัย เจ้าของโรงแรมนี้ครับ
คุณแม่ เรื่องจริงเหรอคะเนี่ย
ก็จริงนะสิตอนไล่ออกแล้วเห็นไหมเนี่ย
เชิญพวกคุณออกไปจากที่นี่ด้วยครับ อย่าให้ผมต้องเรียกรปภ.มาไล่
แต่ว่า
ไปสิ
ไปก็ได้
คุณแม่ รอหยกด้วยสิคะคุณแม่
นี่คุณ สนใจมาทำงานตำแหน่งผู้จัดการไหม
สนใจค่ะสนใจ แต่ ตำแหน่งผู้จัดการเลยเหรอคะ
หรือจะเป็น ตำแหน่งแฟนผมก็ได้นะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ